สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับโอ้โหคิงไคฮาแวร์ตซ์นะครับสุดแฮปปี้ซัดโทษเนี่ยพาสิงห์เนี่ยถลิงแชมป์โลกนะครับก็คือเมื่อคืน ไคฮาแวร์ตซ์นะครับดาวเตะคนสำคัญของเชลซีนะครับสุดแฮปปี้จริงๆครับเป็นคนยิงประตูชัยให้ทีมเนี่ยเบียดเอาชนะพันไมรัสคว้าแชมป์สโมสรโลกมาครองด้วยนะครับ แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยกลายเป็นคนสำคัญอีกครั้งครับหลังจุดยิงจุดโทษนะครับช่วย เชลซีเนี่ยช่วงทดเวลาพิเศษนาทีที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับพาทีมเฉือนชนะพันไมรัสครับไปสองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์สโมสรโลกครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็เคยเป็นคนยิงประตูชัยครับในการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยจนมาได้มาลงเล่นในรายการนี้อีกด้วยนะครับ มหัศจรรย์มากครับผมหลังจากที่เป็นแชมป์ยุโรปเนี่ยตอนนี้เราก็กลายเป็นแชมป์โลกครับสำหรับผมอ่ะมันฟังดูดีกว่าเดิมเยอะพวกเราเนี่ยสมควรที่จะได้มาแข่งขันที่นี่และคว้าแชมป์เป็นความรู้สึกที่เหลือเชื่อจริงๆนะผมฮาเวิร์ดกล่าวกับอา Channel โฟร์นะผมหลังจบเกม บอกตามตรงนะว่าก่อนจะยิงจุดโทษเนี่ยผมก็รู้สึกประหม่าเหมือนกันครับมันเป็นจุดโทษสำคัญมากๆผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ผมคุมอารมณ์อยู่และยิงเข้าไปนะผมผมแฮปปี้มากๆผมเป็นคนยิงจุดโทษคนที่สามนะครับหลังจากจอร์ดี้และรอมนะผมออกจากสนามไปแล้วนะผมเลยเป็นคนเดียวที่ต้องเข้าไปยิง เพื่อนร่วมทีมคนอื่นเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผมนะผมไฮคิมซีเยกผมอาร์ชปลิกเวต้านะครับและทุกคนเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยยิงและผมก็ต้องทำให้ได้ ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงจริงๆครับผมฝันถึงความรู้สึกที่มหัศจรรย์แบบนี้มาตลอดผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนครับทุกคนรวมถึงครอบครัวของผมแฟนของผมครับและต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณจากใจด้วยนะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกของไคฮาแวร์ตซ์นะผมที่เมื่อคืนโอ้โหซัดให้เชลซีเนี่ยคว้าแชมป์นะครับผมโอ้โหเมื่อคืนเป็นแชมป์โลกไปแล้วนะสำหรับเชลซีในตอนนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วง เที่ยงๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ